ากเป็งนะครับในการสักการะพญามังรายมหาราชนะครับเรียนเชิญครับ
หมากเบงนะครับ การถวายเครื่องราชสักการะนะครับ ถือว่าเป็นการนำความสิริมงคลมาสู่บ้านเมืองนะครับ ซึ่งในวันนี้ทั้งแปดคณะก็ได้ทำการถวายเครื่องราชสักการะแด่พญามังรายมหาราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับและในโอกาสนี้นะครับกับผมขอเรียนเชิญนะครับท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงรายท่านวันชัยจงสุทธนามณีได้กล่าวคำถวายสดุดีพญามังรายมหาราช
ขอทุกท่านให้เกียรติยืนขึ้นด้วยครับ
เนื่องในวันคล้าย วันทรงสร้างเมืองเชียงราย ครบรอบ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ปี ข้าพุทธเจ้า นายวันชัย จงสุทธนามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย พร้อมด้วยพ่อค้า ข้าราชการประชาชน พสกนิกรทุกหมู่เหล่า ได้มาชุมนุมพร้อมเพรียงกัน ณ มณฑลพิธีแห่งนี้ ด้วยมีจิตศรัทธาอันตั้งมั่น เพื่อร่วมน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระยามังรายมหาราช พระองค์ทรงครองราชย์ตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่ จนถึงพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ รวมเป็นระยะเวลา ห้าสิบ ปี โดยในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้า พระองค์ทรงสร้างเมืองเชียงราย เป็นราชธานี ซึ่งจากการนั้นจนถึงปัจจุบัน ตลอดระยะเวลาที่พระองค์ทรงครองราชย์นั้น ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ประกอบไปด้วย บุญญาธิการ บารมีแผ่กว้างไพศาล เป็นคุณาภการต่อประเทศชาติบ้านเมืองสืบมากล่าวคือ หนึ่ง ทรงเป็นกษัตริย์นักรบ ทรงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์มังราย ทรงมีพระราชปณิธานอันมุ่งมั่น ในการรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นมั่นคง สอง เป็นนักกฎหมาย นักปกครอง ดูแลทุกสุขของประชาราษฎร์ บริหารบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม มีกฎหมายมังรายศาสตร์ในการตัดสินคดีความต่างๆ อย่างเที่ยงธรรม จนได้รับยกย่องว่าเป็นกฎหมายฉบับแรกของประเทศไทย สาม ทรงเป็นนักการทูต ทรงสร้างพันธมิตร รวมเป็นสหายกับพญาร่วงหรือพ่อขุนรามมหาราช พ่อขุนรามคำแหงมหาราช กษัตริย์กษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัย และพญางามเมืองกษัตริย์แห่งเมืองภูภูกามยาว ยังผลให้เกิดเป็นการป้องกันอันตรายการรุกรานขยายอาณาเขตของจีน ในวโรกาสสำคัญเนื่องวันในครบรอบ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ปี แห่งการสถาปนาเมืองเชียงรายนี้ ข้าพุทธเจ้าในนามของพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดเชียงราย ทุกหมู่เหล่าต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ขอน้อมถวายราชสดุดี ขอเดชะพระบารมีแห่งองค์พญามังรายมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านนา และอานุภาพแห่งสัพพเทวาผู้ทรงฤทธิ์ ซึ่งสถิตรักษาอยู่ณพระสถูปแห่งนี้ ตลอดจนถึงพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ท่าน ขอจงได้ประสิทธิ์ความปรารถนาให้สำเร็จผล จงกำจัดอุปสรรค ปัดป้องเพศภัย อุปัทวะอันตรายทั้งปวง ปกป้องคุ้มครอง ข้าราชการพ่อค้า ประชาชน และพระสงฆ์นิกรชาวเชียงราย ให้ปราศจากภัยพิบัติ จงเจริญสุขสิริสวัสดิ์ พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล เกษมสุขทุกเมื่อเทอญ
ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีการทางศาสนาในพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายพญามังรายมหาราชนะครับ
นะครับซึ่งวันนี้นะครับทางเทศบาลนครเชียงรายได้รับความเมตตานะครับจากพระเถรานุเถระในวัดในเขตเทศบาลนครเชียงรายมาประกอบพิธีทักษิณานุปทานนะครับซึ่งได้รับความเมตตานะครับจากพระครูขันติพลธรนะครับรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายเจ้าวาดวัดฝั่งมินนะครับได้เมตตานะครับมาเป็นประธานสงฆ์ในการประกอบพิธีพร้อมด้วยนะครับพระเถรานุเถระนะครับอีกแปดรูปนะครับรวมเป็นเก้ารูปนะครับในการประกอบพิธีทักษิณานุปทานครับ
ครับ ครับซึ่งในวันนี้นะครับเป็นการประกอบพิธี